สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นกจะมาสอนถักหมวกจาก Easy Knit หรือว่า Knitting Frame นะคะ สำหรับหมวกใบนี้นกใช้ไหมคอตตอนเกาหลีในการถักถักลายนิตลายเพอให้ออกมาเป็นลายหมักฮอตนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากอุดหนุนสินค้าจากร้านคลังไหม ฝากกดติดตามเพจ กดติดตามไลฟ์สดทุกๆวันอังคารถึงวันเสาร์เวลา สิบโมง นกจะมาจัดโปรโมชั่นดีๆให้นะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการถักนะคะ ไหมคอตตอนเกาหลีใช้อยู่หนึ่งม้วน Easy Knit หรือ Knitting Frame ชุดอุปกรณ์ทำปอมปอม ก่อนที่เราจะเริ่มถักก่อนอื่นเราจะประกอบ Easy Knit หรือว่า Knitting Frame ก่อนนะคะ ของนกจะใช้รุ่นที่มีขนาดซี่ฟันหกซี่นะคะ จะได้ชิ้นงานที่ละเอียด วิธีประกอบก็ ทิ่มแบบนี้นะคะ แทงลงแบบนี้ใช้อยู่ทั้งหมดหกแผ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะได้ไซส์ผู้ใหญ่ไซส์มาตรฐาน จากนั้นก็คล้องให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ วงอาจจะใหญ่หน่อยแต่ชิ้นงานออกมาก็จะได้ตามไซส์ของผู้ใหญ่เลยนะคะ ให้เพื่อนๆทำเครื่องหมายไว้ตรงจุดเริ่มต้นนะคะ เวลาเราเริ่มตรงไหนให้เราจบตรงนั้น แล้วก็สำหรับลายนกจะทำเป็นลายหมักฮอต นกจะทำสลับกันสามหลัก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำเครื่องหมายแบบนี้นะคะ เว้นไว้ หนึ่ง สอง สาม จะทำลายนิดกับลายเพอสลับกัน เหมือนกับเราถักนิตติ้งนะคะ ทำเครื่องหมายแบบนี้จนครบรอบ วิธีถักเราจะหย่อนปลายไหมเข้าไปด้านในนะคะ เหลือปลายไหมไว้ประมาณสักแปดนิ้ว แล้วเอาปลายไหมมาเหน็บไว้ด้านล่าง เอาไหมขึ้นมาแล้วพันสลับกันขึ้นลงทุกหลัก พอพันมาจนครบรอบเสร็จแล้วนะคะ เส้นที่เราถือไว้จะขนานอยู่ข้างบนตลอดเกี่ยวเส้นด้านล่าง ทับเส้นด้านบนในแถวแรกแถวเริ่มต้น มันจะ เว้นไว้หนึ่งหลัก ตัวนี้มันมีเส้นเดียวมันก็เกี่ยวไม่ได้นะคะ เราจะเกี่ยวตรงหลักที่มันมีสองชั้น พอถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่แถวที่สองไป เราก็จะเกี่ยวทุกหลักแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะนับเป็นหนึ่ง เมื่อกี้คือแถวเริ่มต้นนะคะ พอถักมาจนครบรอบเราก็จะถักวนแบบนี้นะคะ เมื่อกี้นับเป็นแถวที่หนึ่ง ถักเราจะถักขอบหมวกก่อนไปทั้งหมด ยี่สิบ แถว วนเป็นก้นหอยแบบนี้เลยนะคะ เราจะถักขอบหมวกตรงนี้ลงมาทั้งหมด ยี่สิบ แถวนะคะ จากนั้นเราจะประกบขอบหมวกให้มันเป็นสองชั้น ตรงนี้ไหมที่เราเหน็บไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะ เราก็ เอาออก ตรงนี้มาตรงนี้คือด้านที่เราเริ่มต้น หลักนี้คือหลักที่เราจบ เราจะประกบจอมหมวกเริ่มจากหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ อันนี้คือปลายไหม เราจะเอาห่วงสุดท้าย ห่วงสุดท้ายคือห่วงนี้นะคะ มาเสียบกับหลักทุกหลัก ค่อยเสียบทีละห่วงจนไปถึงจุดเริ่มต้น เราก็ใส่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้มาจนถึงจุดเริ่มต้น จากนั้นเรา ก็จะเกี่ยว เส้นด้านล่างนะคะ ข้ามหลักออกไปเหมือนกับที่เราถักปกติ หลังจากที่เราประกบขอบหมวกเสร็จแล้วต่อไปเราจะถักลายหมวกเป็นลายหมักฮอตโดยถัก สลับกันตามเครื่องหมายที่เราทำไว้นะคะ อย่างละสามหลักนะคะ ลายนิดสามหลัก ลายเพอสามหลักนะคะ ลายนิดเราก็จะถักเหมือนกับขอบหมวกคือเส้นจะขนานด้านบนแล้วก็เกี่ยวไหมข้ามห่วงออกไปทำแบบเดียวกันสามหลัก ต่อไปตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้ เป็นลายเพิร์ลเราก็จะเอาเส้นไว้ด้านล่าง แล้วก็ เอา ไม้นะคะ งัด เส้นขึ้นแบบนี้ดึงแบบนี้ ขึ้นแบบนี้แล้วเอาเส้นตรงนี้ให้มันหลุดหลักไปนะคะ หลุดออกไปแล้วก็เอา ห่วงที่คาอยู่ในไม้มาเสียบ แล้วก็ดึงเส้นนี้นะคะ เส้นอยู่ด้านล่าง ไม้เอาลอดห่วงแบบนี้นะคะ งัดขึ้นแล้วเอาเส้นตรงนี้ ให้มันหลุดออกไปแล้วก็ เอาห่วงเข้ามาเสียบตรงหลัก สามหลัก ต่อไป ก็เหมือนเดิมนะคะทำสลับกันสามหลัก เส้นขนานด้านบนสามหลัก เส้นพาดอยู่ด้านล่างสามหลัก ให้เราจำแค่ว่าถ้าตรงที่เราไม่ได้ทำเครื่องหมายกากบาทให้เส้นพาดอยู่ด้านบน อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มเริ่มต้น ให้เราทำเครื่องหมายไว้ก็ได้นะคะ เราจะถักแบบเดียวกันสามแถว เมื่อกี้ได้ไปหนึ่งแถวแล้วนะคะ อันนี้เราก็ถักไปอีกสองแถว หลังจากที่เราถักสลับกันได้สามแถวเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะสลับกันนะคะ จากสามหลักที่เราไม่ได้ทำเครื่องหมาย เราเส้นอยู่ด้านบน อันนี้เส้นอยู่ด้านล่าง ต่อไปหลังจากที่ครบสามแถว อันนี้หลักที่เราไม่ได้ทำเครื่องหมาย เราก็จะเอาอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ สลับกัน อันนี้จากอยู่ล่างเราก็เอาอยู่ด้านบน พอเราถักมาจนครบรอบ เราก็ถักแบบเดียวกันนะคะ ทำแบบเดียวกันสามแถวแล้วก็เปลี่ยนลายนะคะ สามแถวแล้วก็เปลี่ยนลาย ถักให้ได้ตามความลึกของหมวกที่เราต้องการ เราจะถักลงมาแบบนี้นะคะ ถักสลับกันให้ได้ตามความลึกของหมวกที่เราต้องการนะคะ ถ้าเพื่อนๆงงก็มันจะเป็นแบบนี้นะคะ สามแถว แล้วก็เปลี่ยนแบบนี้ นับดูด้านหลังก็ยังเห็นนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะหนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ของนกอยู่ ตั้งแต่ลายตรง ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ถักอยู่ทั้งหมด สามสิบเก้า แถว จากนั้นเราจะเก็บชิ้นงานออกจากบล็อก เหลือปลายไหม ตรงนี้นะคะ เหลือไหมไว้หนึ่งรอบวงกลม ตรงนี้คือจุดเริ่มต้น เหลือไว้หนึ่งรอบแล้วก็ตัดไหม จากนั้นเราจะใช้ไม้นะคะ เส้นจะวางขนานด้านบนตลอดเกี่ยวลากลอดทีละห่วงเราก็ทำมาจนถึงจุดเริ่มต้น จากนั้นเราก็ปลดชิ้นงานออกจากบล็อกได้ จากนั้นเราจะดึงนะคะ ดึงให้ชิ้นงาน ยืดยืดหดหดให้ลายมัน มันเห็นลายชัดนะคะ ขอบมันก็ดึงนะคะ ใช้ปลายไหมที่เราเหลือไว้ลูดให้จอมหมวกมันติดกัน จากนั้นใช้โครเชต์นะคะ หรือว่าถ้าใครมีเข็มก็สามารถใช้เข็มสอดได้นะคะ ล็อกให้ชิ้นงานมันติดจอมหมวกมันก็จะติดแบบนี้ จากนั้นเราก็ใช้อุปกรณ์ชุดอุปกรณ์ทำปอมปอมนะคะ ทำปอมปอมมาติดตรงจอมหมวก หลังจากที่ติดลูกปอมๆเสร็จนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะมีหมวกถักจาก Easy Knit นะคะ ลายหมากฮอตไว้ใช้กัน ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ